สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองวันนี้นะคะล้างใส่ถุงมือแล้วก็จะมาสับให้ดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไก่ล้างเสร็จแล้วเรามาช่วยกัน ไก่หนึ่งตัวส่วน เพื่อเอามาทำแกงโหระพาไทยรัฐก็มีแค่ของเก่า ซึ่งมันก็ ยังไม่ได้ดูเลยแต่รู้ว่ามันยังผงมันยังไม่เน่า ถ้าสมมติว่ามันเน่าแล้วก็จะใส่แค่ ใบมะกรูดนะคะ กินนะแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่เนี่ยแล้วชอบกินแต่ไม่ค่อยทำเพราะว่า เราไม่ ดูเขาแต่ว่าเราจะไม่ทำเหมือน จะไม่ทำใส่ครบทุกอย่างเหมือนเขาทำนะคะ เพราะว่าบางอย่างถ้าตัดออกตัดออกเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขอเอานี่มาลองนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เขียงมัน ลื่น มันจะโดนตัวเอง โอเค เราจะไม่ทำยาวเลยนะ แค่สับไก่ก็เว้าหลาย <laughs> ว่าไก่มันงามงามค่ะเบิ่ง มันบ่มีมันเลยเนี่ยแม่นบ่ค่ะ ถ้าก็บ่ค่อยรู้ แต่ดีดีไก่สดดี โอเค เนื้อไก่ล้วนๆเลย นี่ <laughs> เราจะสับตรงไหนไปก่อนดีก่อนดีค่ะ เราจะสับตรง คือความยุ่งยากก็คือการสับไก่นี่แหละค่ะ มันคือความยุ่งยากนะคะ ผมไทยรัฐเลยแหละ ที่ไม่อยากทำนี่เพราะอะไร บางทีมีของในตู้เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่า บางอย่างมันเหมือนกับทางยากว่าจะทำ ข้าวมันไก่ ต้องเข้าไปดูเขาก่อน ว่าจะทำอะไรเหมือนกับมันทำยากอะนะคะ ก็เลยว่าวันนี้เปลี่ยนเมนูก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยทำข้าวมันไก่ เคยทำอยู่ค่ะบางทีต้องกลับไปดูอีก เพราะว่าไม่ใช่ของที่เราจำได้ แต่ <laughs> โอเค เห็นไหมคะโอ้ยเห็นไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วกันเนาะเพราะทั้งตัวมันคงไม่ไหวมันตัวใหญ่เกิน เพราะอยากให้ลูกกินอย่างอื่นด้วย ไม่ใช่แกงนี่อย่างเดียวเนื้อมันเยอะๆค่ะ ให้ดูมันสับยากกิเลสเราต้องมีนะคะ ในการถ้าใช้กับที่สองกระป๋องนะไม้ดอง แล้วก็ เครื่องแกง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะหั่นพริกให้ดูก่อนนิดนึงค่ะใบโหระพา ซึ่งมันก็ จะซ้ำๆแดจังหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างแล้วก็ใส่เลย แล้วก็มีใบมะกรูดแช่แข็ง เห็นไหมคะ มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้าง เราก็ มีหลากหลายค่ะ เดี๋ยว จะใส่สองลูกเพราะไก่มันก็เกือบตัวหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าไทยรัฐเอาเนื้อออกไปทำเอาไว้ผัดอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยสองพริกสอง โอ้พริก2 เม็ดเนี่ยเห็นไหม บ้านไทยรัฐบอกเอิ้นสองหน่วยใช่ไหมคะโอเค เราก็ได้ทุกอย่างครบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาบอกใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างที่เราจะใส่ก่อน ต้องใส่น้ำปลาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มีใส่อย่างอื่นอยู่ค่ะ เป็นน้ำซอสอะไรนี่แหละ ไม่ค่อยในใจแต่ถ้าเราจะใส่แค่น้ำปลาแล้วก็ ผงชูรสแล้วก็น้ำตาล แบบนี้ค่ะทำแบบสไตล์ตัวเองเปลี่ยนรูปค่ะไทยรัฐแล้วก็นี่ผงชูรส อันนี้น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่ง แล้ว ก็เกลือ ก็ค่อยๆใส่เอาเกลือนะแล้วก็อันนี้จะล้างผ่านน้ำร้อนก่อนก็ได้ต้มผ่านไม่ผ่านก็อันนี้ถ้าซื้อมานานแล้วมันเปรี้ยวถ้าต้องการมันเปรี้ยวหนูซื้อไว้มานานๆเพราะชอบกินให้มันมีรสเปรี้ยวแล้วก็มีไก่ เหนียวเนี่ยค่ะเมื่อเราล้างเสร็จแล้ว ต้องครบเห็นไหมคะแล้วก็มาเอา เพื่อความสดชื่นเราใส่น้ำเย็นนะครับ มันซ้ำซื้อเลยค่ะมันไม่ได้เน่าได้ก็สด เพราะไม่ได้กินนะคะวันนี้ถ้าเราซื้อมาห่อนึงก็แบ่งใส่นู่นแบ่งใส่นี่เอา เราก็จะได้กับข้าวหลายอย่างอย่างที่ท่านบอกนะคะ จะผ่านน้ำร้อนเฉยๆค่ะ เพราะว่าเอาไว้ไปใส่อย่างอื่นค่ะเห็นไหมคะก็ใส่แค่2 เม็ดก็พอเราไม่จำเป็นต้องใส่หมดเราก็จะได้หลาย เอาใส่ตู้เย็นผ่านเยอะเพราะกลัวความเปรี้ยวมันหาย ก่อนเนาะเอากะทิลงไปผัดก่อน เนี่ยเอากะทิผัดก่อนช้อนของเครื่องแกงนะคะเมื่อกี้ ช้อนของแกง ถ้าไม่ได้ถ้าไม่พอเราเพิ่มได้เครื่องแกงซอสอะไรถ้าไม่ใส่ ไม่อยากวันหลังให้เราจะหัดตำเครื่องแกงให้ดูนะคะ เข้ากันแล้วเราก็ค่อยจะใส่ นี่ค่ะใส่ไปให้ เนี่ยค่ะใส่ไปเกลือลงไปด้วยเลยนะคะ ค่อยเพิ่มเอา เยอะมากนะคะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะเดี๋ยวค่อยมาปรุงที่หม้อดีกว่าเพราะว่าต้องเปลี่ยนมาใส่หม้อ นี่ค่ะไม่ว่า มันหลายพอนี่ เดี๋ยวเองมันจะไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วนะคะแฟนแล้วก็น่ากินกับข้าวได้เหมือนกัน แต่ลงไปอีกคือน้ำกะทิด้วยแล้วก็หัวกะทิเราไว้ใส่ทีหลังอีกเนาะ แล้วก็ทำแบบนี้เอา ก็ใส่ผสมน้ำลงไปหน่อย หลังจากที่เราผัดเครื่องแกงแล้วอย่างนี้ก็ตอนสุดท้ายเราค่อยใส่กะทิตบท้ายมันจะได้มีความมันถ้าคิดว่าแบบนั้นเนาะเดี๋ยวจะเพราะว่า มันจะใส่ซีอิ๊วอยู่บ่อย่างนี้นะ ถ้าไม่ใช่คนไทยก็เลยไม่ค่อยรู้นะแต่ว่า บางอย่างที่เราคิดว่าไม่อยากใส่ก็คือมันจะไม่ใส่จะใส่แค่เกลือกับน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสเนี่ยแหละค่ะนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวค่อยชิมแล้วค่อยใส่อีกส่วน น้ำปลาเราค่อยใส่ทีหลังเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นอันนี้น้ำตาลปี๊บน้อยนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ น้ำตาลค่ะโอเคแต่ผงชูรสเอาไปใส่ตบท้าย เพราะฉะนั้นบอกเคยซื้อกินอยู่ค่ะ ถุงละ25 เหรียญ20 เหรียญหรือ25 เหรียญนี่แหละ ซื้อไปกินบ้านนายเพราะนายเขาไม่กินอยู่แล้วหน่อไม้อันนี้ ซื้อไปกินในวันที่แบบว่า วันอาทิตย์วันหยุดวันอะไรที่เขาหยุดอะ ซื้อห่อไปกินบ้านแล้วหุงข้าวอะไรแบบนั้นแกงในตลาดนะคะ ถ้าใครอยากทำง่ายๆเหมือนไทยรัฐขนมจิ้มแท้ พริกใบมะกรูดค่ะ เต่านะคะ ก็คนก็หากันแล้วก็ แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะปิดไฟได้เลยรู้ละ ผงชูรสลืมไป ประมาณนี้ค่ะได้ละ ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว โอ้ย ลืมหัวกะทิ ใส่ตัวนี้ก็ไม่สายแล้วลืมค่ะโอ้ยแม่ครัวก็ได้ <laughs> โอ้ยเข้มข้นเข้มข้น ปรุงหมดแล้วก็ใส่หัวกะทิโอเค ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวได้แล้วค่ะถ้ามันเดือดหน่อยก็ได้ละตักมาให้ดูเลยค่ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง นี่ค่ะ กะทิ ได้แค่นี้ก็โอเคละ ราดให้แฟนลองดูนิดหนึ่ง ไม่เอาหน่อไม้ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟอีกแล้ว สวัสดีนะคะแล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ไทยรัฐด้วยนะคะสวัสดีค่ะ